ทำโยกแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ออกแบบง่ายๆ up นะครับตัวนี้นะครับคือตอนนี้มันช็อตนะครับ ก็กล่องของผมนะครับกล่อง control นะครับตอนแรกก็800 วัตต์นะครับ40 แอมป์นะครับ2ตัวนะครับก็คือตอนนี้อาการนะครับ คือช็อตนะครับทำให้ ฟิวส์นะครับขาดทั้งหมดนะครับ ขาดทั้งหมดนะครับขาดทั้งหมด นะครับตัวนี้ก็ขาดเหมือนกันนะครับตัวนี้ผมรื้อออกมาแล้วนะครับมาเช็คดูนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ฟิวขาดผมก็ถอดนะครับ ถอดแล้วผมก็เช็คดูนะครับ เวลาต่อนะครับไฟไม่เข้านะครับคือช็อตอย่างเดียวนะครับถ้าต่อตรงนี้นะครับ จะช็อตนะฮะ ก็คือทั้งหมดฟิว60 แอมป์นะครับขาดแสดงว่า ช็อตนะฮะ ทำให้ตัวนี้นะครับที่ผมถอดออกมาจากตรงนี้นะฮะมาวัดดูนะครับนี่ฮะ ในเบอร์นี้นะครับเบอร์ MDQ นะครับ 10N026 นะครับตัวนี้นะครับ เบอร์นี้นะครับก็จะรับกระแสนะครับไม่เกิน160แอมป์นะครับแล้วก็โวลต์นะครับไม่เกิน100โวลต์นะครับตัวนี้นะฮะ ผมซื้อมานะครับก็คือตัวนี้จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับไม่ใช่เบอร์เดิมนะครับก็เป็นของแทนของเขานะครับจะเป็นเบอร์ CC นะครับ668นะครับตัวนี้นะฮะมาดูกันนะครับว่าจะใช้ได้ไหม นะครับ ครับตอนแรกก็ ถ้าไม่ใส่ ตัวนี้นะครับใส่แค่20แอมป์นะครับก็จะไม่ช็อต ชุดเพจนั่นนะฮะจะไม่ช็อตนะครับแต่อันนี้ช็อตไปนะครับตอนนี้ผมทำการถอดนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับถอดน็อตนี้ให้ออกให้หมดนะครับ มาวัดเพจกันดูนะครับว่ายังไงนะครับมันไหม้แค่เพจนะครับพวกนี้มันจะไหม้แค่เพจนะครับ อย่างอื่นจะไม่แนะนำนะครับถ้าสมมติว่ามันช็อตนะครับ ฟิวขาดหมดนะครับไม่ต้องหาซื้อฟิวมาใส่นะครับถ้าซื้อฟิวมาใส่ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะขาดนะฮะ นี่นะครับเวลาถอดออกมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ ก็ถอด พัดลมออกเลยนะครับ นี่ นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาถอดนะครับก็จะมี1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวตัวหลักๆคือตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะ ที่ไหม้นะครับ ตัวอื่นไม่ช็อตนะครับตัวนี้จะช็อตนะฮะ ปรับไปที่ย่าน มีเสียงนะครับ มีเสียงนะครับผมจะลองวัดนะฮะเห็นไหมครับดัง ดังนะครับขาไหน ดังดังสอดหมดนะครับ ดังหมดนะดูพวกนี้นะครับจะไม่มีนะครับจะไม่มีเสียง วัดดูจะไม่ ตัวนี้จะไม่ช็อตนะครับช็อตตัวเดียวนะครับมาดูตัวนี้นะครับที่ผมถอดออกไปนะครับ จะมาวัดก่อนนะครับถอดแล้วนะครับคือเราวัดนะฮะ เราวัดดูนะครับถ้ามันไม่ช็อตนะครับก็จะไม่มีเสียงอะไรนะครับ นี่สลับให้สลับไปสลับมานะครับถ้าสลับนี้นะครับจะไม่มีเสียงพอสลับมามันจะมีเสียงนะครับ นะครับ อันนี้คือ ทำการถอดเลยนะครับ มาดูนะครับ วิธีถอดนะครับตัวนี้นะครับข้อว่ามันจะมีตรงนี้นะครับให้เรา ประจีออกใช่ไหมแต่นะครับแต่ผมจะไม่ประจีออกนะครับผมจะ ทำการ ถ้ามีอะไรตัดนะครับตัดนะแต่ผมไม่ตัดนะครับผมหักเอาเลยนะฮะ ทำโยกแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ออกแบบง่ายๆนะครับแบบนี้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับผมก็จะมาวัดดูนะฮะ วัดดูนะครับตรงนี้นะ เห็นไหมครับไม่มีเสียงนะ นี่ครับเนี่ยฮะ จะไม่ช็อตนะครับมาวัดเพจที่เสียนะครับมาวัดนะครับ เห็นไหมครับเสียงดัง นะฮะติดทั้งสองขาสามขาหมดเลยนะ ตอนนี้ เห็นไหมครับติดกันหมดนะ โอเค ทีนี้มาดูของดีกันบ้างครับอันนี้ของใหม่นะครับจะมาวัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับไม่มีสักขาเลยนะครับที่ติดนะ เห็นไหมไม่มีเสียงเลยนะครับ คือใช้ได้นะครับ มาทำการนะครับ ทำการประจีเลยนะครับให้ตัดขานี่ออกนะครับขายาวๆนี่ออกให้หมดนะฮะขายาวตรงนี้นะฮะ ตัดทิ้งไปเลยนะ ตัดแบบนี้เลยนะครับเผื่อเราจะวางง่ายๆนะครับวางตรงนี้นะครับแทนตัวเดิมนะฮะ วางแทนตัวเดิมนะครับ แล้วก็ประจีนะครับ ให้หงายหน้าขึ้นแบบนี้นะครับหงายหน้าขึ้นนะ แล้วก็ส่วนรูตรงนี้นะครับให้เอา น็อตนี้เสียบไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะไม่ตรงนะครับ นี่ครับไล่ประจีให้มันแน่นเลยนะครับ กดลงไปนะ ขาในสูงกดลงไปนะครับ มาดูครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับคือเปลี่ยนเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็มาเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะ ที่เราใส่ไปนะครับเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวกดเสียง อันนี้ผมเอาแบบเสียงนะ ผมเช็คดูอีกเนี้ย เห็นไหมครับเงียบไม่มีเสียงดัง เงียบนะครับไม่ขึ้นอะไรนะ ตรงนี้จะขึ้นติดนะ เห็นไหมครับ แล้วก็หายไปนะครับ คือเวลาเราวัดนะครับขาตรงนี้จะขึ้น มีไฟเข้าไปไฟนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีปัญหาโอเคนะครับทีนี้นะครับคือเราต่ออย่างนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถลองได้เลยนะครับ ลองได้เลยนะ ก็คือนะครับวิธีลองนะครับก็ให้เอา power นะครับ power ของ คอมนะครับ12โวลต์นะครับ มันจะมีระบบตัดอยู่นะครับถ้ามันช็อตนะครับมันจะตัดตรงนี้ก่อนนะครับมันจะไม่ทำให้ตรงนี้ไหม้นะฮะ นะครับไม่เกิดปัญหานะครับมันจะง่ายกว่านะครับไอ้ตรงนี้นะครับหาหลอดไฟมาลองนะครับ อย่าเพิ่งต่อฟิวส์โดยตรงนะครับถ้างั้นจะขาด ทิ้งเปล่านะครับถ้าใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมมาลองต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่เป็นคูณ2ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายเข้านะครับ เอาพุตนะครับ ก็จะเป็นรวมๆกันมานะครับ ตัวนี้สาย ลบนะครับ ก็จะเข้าลบเหมือนกันนะครับ สายบวกก็จะเป็นบวกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมจะทำคูณ2นะครับ ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะออกรวมๆกันนะครับ ปรับไฟให้เท่ากันนะครับ ปรับไฟให้เท่ากันนะครับ ถึงเอาไปใช้งาน ให้เท่ากันนะครับ จะได้กระแสสูงนะครับ วัดสูงนะครับสองตัวนะครับ นะฮะเนี่ยฮะก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ มาดูนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมใช้ switching นะครับ ของ power supply นะครับ ของคอมพิวเตอร์นะครับ 12 โวลต์นะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ ถ้าช็อตนะครับ ระบบจะตัดนะฮะจะไม่ทำให้ตัวนี้น้ำไหม้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีฟิวส์นะครับ คือผมต่อตรงก่อนนะครับ ผมใช้สายไฟต่อเอานะครับ ก็คือประมาณนี้นะฮะ สายไฟต่อตรงนะครับ นี้ผมก็จะทำเป็นเสียบปลั๊กนะครับ เปิดนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีไฟแดงๆขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับสองตัวนะฮะ ตอนแรกนะครับ ตอนที่ช็อตนะครับ จะไม่มีไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัด ไฟให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ผมปรับไฟอยู่ที่ 60 โวลต์นะครับ นี่นะครับ 62.7 นะครับ 62.7 นะครับ ตรงนี้นะฮะ 62.7 มาดูฝั่งนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น 62.6 นะครับ อันนี้ผมปรับไม่เท่ากันนะครับ เล็กน้อย เดี๋ยวค่อยปรับเอานะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนแค่เพจตัวเดียวนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ สำหรับ ชุด step up นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถซ่อมได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันช็อตหรือมันไหม้นะครับ ถ้าสมมติว่าฟิวส์ขาดนะครับ แสดงว่าช็อตนะครับ นะฮะแนะนำนะครับ ถ้าจะไม่ให้มันช็อตมากกว่านี้นะครับ ให้ใช้แค่ 20 แอมป์พอนะครับ ฟิวส์นะครับ อันนี้ผมใส่ 60 แอมป์เลยทีเดียวนะครับ 60 แอมป์ขาดมา 60 แอมป์ก็แสดงว่าไปแล้วนะครับ เพราะว่าเพจตัวนี้มันรองรับได้แค่ 100 แอมป์นะครับ โอเคนะครับ ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ